สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอ้าวเกิดอะไรขึ้นแล้วนะครับเนาะ การที่ออกมาพูดนะครับ การออกมาเยาะเย้ยนะครับนะ อ่านะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ หน่วยพยัคฆภูมินะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า ว่าทำอะไรมันไม่ได้ต่อให้มา สักสิบหน่วยกูก็ไม่กลัวมันพูดแบบนี้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทนวย อ่าไม่ว่าจะเป็นลูกความมันทีนี้ปากดีปากแจ๋วครับ ได้ยินข่าวว่าอะไรนะเขาส่งคลิปไปให้ท่านดูแล้วนะ <laughs> เออนะครับนะได้ยินข่าวว่าเขาส่งคลิปไปให้ <coughs> นะครับ หัวหน้าหน่วยพยัคฆภูมิดูแล้วนะ เออนะครับนะ หรือเขาจะให้มันจบ แปลงแรกก่อนแล้วก็ดำเนินการแปลงที่สองต่อหรือเปล่านะ อย่าลืมนะ อ่า ท่านเปาบอกว่ายังไง อ่า รอลงอาญาสองปีใช่ไหม <laughs> บันเทิงละมึงเอ้ยปากดีเข้าไปปากแจ๋วเข้าไปนะ อ่าปากแจ๋วเข้าไปเวลาโดนมาก็หาว่าเขากลั่นแกล้งนี่ เวลาเสียได้เสียค่าปรับน้อยค่าเสียหายน้อยออกมาเยาะเย้ยออกมาดีใจ เห็นไหมครับมึงไม่สลดมึงไม่สำนึกแม้แต่น้อย นะครับ เวลาอะไรครับเวลาขึ้นอะไรขึ้นบัลลังก์ขึ้นศาลไก่ฟงโอ้ยหน้าตายังห้องยังไห้บานี่เอาตุ๊กตาไปแอบอ้างอย่างนั้นตุ๊กตาไปแอบอ้างอย่างนี้เป็นผู้เสียเส้นอย่างนั้นเป็นผู้เสียเส้นอย่างนี้ นะครับ ถ้ามึงโดนแปลงที่สองกูก็ได้ยินข่าวว่ามีคนส่ง คลิป ที่มึงหัวเราะเยาะเย้ยนะครับนะ เออท่านหัวหน้าหน่วยพยัคฆภูมินะครับนะ เออออกมาดูหมิ่นมาหยามเกียรติท่าน <coughs> เออ อ่าครับผมนะเออเอาให้มันพูดจริงไปนะอ้าวเราก็เคารพนะครับเนาะ เอออาจจะเป็น มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมันอย่างที่มันพูดแหละนะ อ่ามันก็ออกมายิ้มออกมาเยาะเย้ยทีนี้เออเห็นไหมครับ พวกมึงทำอะไรกูได้ไหมล่ะเห็นไหมล่ะ กูได้เสียแค่หมื่นเดียวเองค่าปรับศาลน่ะนะกระจอกเป็นไงล่ะพวกมึง เออนะกูได้เสียหมื่นเดียวเอง ค่าปรับศาลเนี่ยบอกว่าเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะโอ้ยแค่สามหมื่นห้านี่เองค่ะไม่กลัวค่ะ โอ้ยเราเชื่อเรื่องมันว่านางไม่ธรรมดาอ๋อนั่นไง นะ อืมอยกก็รู้จักมันอ่านะครับน้องได้ทานข้าวทานปลากับมันเห็นไหม ไม่ธรรมดาผมรู้มาตั้งนานแล้วพี่เอ้ย นะ อืมผมรู้มาตั้งนานแล้ว <coughs> และระหว่างสองแปลงนี้ มันก็แตกต่างกัน อ่าแล้วอยกจะอะไรครับจะอุทธรณ์ต่อหรือเปล่า ฮะจะทำเหมือนพ่อพระเอกไหมล่ะทีนี้ <laughs> จะทำเหมือนพ่อพระเอกไหมครับ อ่า นะครับ <laughs> แต่ของพ่อพระเอกนี่อุทธรณ์นะ เอออุทธรณ์นะ เออแล้วของอีเวนนี่แหละครับในนิทานเรื่องนี้จะอุทธรณ์ต่อไหมนี่รอดูได้เลย นะผมว่าไม่หรอก นะครับนะ อืมไม่หรอก เออนะครับก็ออกมาหัวเราะเยาะเย้ยดีใจเออพูดจาถากถางดูหมิ่นดูแคลนการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่าทำอะไรมันไม่ได้ทุยทำอะไรกูไม่ได้หรอกแบบนี้อีกทีนี้ นะครับโอ้บันเทิงแน่นอนทีนี้กูบอกไว้เลย นะเดี๋ยวเขาจะเร่งให้มึงเดี๋ยวเขาจะเร่งให้มึงนะ มึงจะต้องการเป็นล้านใช่ไหม จะต้องการที่จะติดคุกใช่ไหม อ่ะปากดีเข้าไปกูบอกไว้เลยแล้วสิ่งที่สำคัญกูได้ยินว่ามีคนส่งคลิปไปแล้ว มีคนส่งคลิปให้ท่านดูแล้ว <coughs> นะ ปากดีปากเจียวเข้าไปนะครับปากดีปากเจียวเข้าไป อ่า กูรู้อยู่ เขาน่าจะให้แปลงนี้มันจบก่อน อ่าให้มึงรอลงอาญาก่อนเดี๋ยวก็จะตำเข้าไป <laughs> ถ้ามึงมีความผิดอีกนะสิ่งที่มึงรอลงอาญาสองปีนะกูบอกไว้เลยเรียบร้อยกูบอกไว้เลยเข้าคุกทีนี้ <laughs> เดี๋ยวมึงจะได้เสียค่าปรับ อ่านะ อ่าเสียค่าปรับอย่างที่มึงคิดแน่นอนทีนี้สิ่งที่มึงพูดแน่นอน นะครับนะ อ่ามันเป็นแบบนั้นนะครับ เอฟ ซี <laughs> เดี๋ยวเขาจัดให้มึงเดี๋ยวเขาจัดให้มึง นะครับ อ่ามึงอย่าปากดีมึงอย่าปากแจ๋วกูบอกเลยเลยเดี๋ยวน้ำตาตกในฮะ <coughs> นะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่ยังไงนะครับเราก็ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ยังไงเราก็เคารพในการตัดสิน นะครับ เออนะครับนะอย่างน้อยเราก็ <coughs> เคารพในการตัดสินนะ อืมนะครับถ้าเขาเริ่มก็เรียบร้อยครับพี่เพราะอะไรมัน หัวหน้าพยัคฆภูมิก็ได้ลงมาดูอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมในวันนั้นใช่ไหมได้ลงมาดูได้มาสำรวจมานั่นมานี่ก็ได้โยนเรื่องให้กับสำนักหกสำนักเจ็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ เราเราก็รอลุ้นกันได้เลยรอลุ้นกันได้เลย การที่ออกมาพูดมาเหยียดหยาม มาดูถูกดูแคลนว่าเสียค่าปรับถูกมึงพวกมึงทำอะไรกูได้ไหมแต่ละตัวแต่ละตัว ต่อให้หน่วยพยัคฆภูมิมาสักสิบหน่วยมาเลยกูก็ไม่กลัวพวกมึงหรอกเออกูแล้วรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อย่างงั้นอย่างงี้อ้าวมึงเอาเลยกูบอกไว้เลยนะ อ่า ทีนี้นะถ้า <coughs> ขอโทษครับนะ ถ้าแปลงสองเนี่ยนะไม่ได้ขึ้นที่มุกอินเตอร์นะทีนี้จะไปขึ้นที่นู่นนะนครพนมนะทีนี้นะ <laughs> จะไปขึ้นที่นั่นนะทีนี้เออนะ <laughs> เออนะกูบอกเลยนะไม่มีใครช่วยนะทีนี้กูบอกเลยนะ <laughs> เออในนิทานเรื่องนี้กูบอกไว้เลยนะ นะครับ แล้วก็ภาพอะไรมันก็ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับอ่านะเราก็ให้กำลังใจคนที่เขาทำงานไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะครับนะ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับนะ คลิป ที่มันออกมาเยาะเย้ย ว่าพวกมึงทำอะไรไม่ได้หรอกอืมนะ เออทำอะไรกับอีหยวกไม่ได้หรอกแบบนี้ไงนะ แล้วอีเจ้าของเรื่องก็ออกมาพูดมาแซะมาเหน็บมาแนมมา นี่ไหนบอกว่าเป็นล้านเป็นล้านไงกูได้เสียหมื่นเดียวเองค่าปรับนั่นนะนะไหนบอกว่าเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเป็นล้านไงกูได้เสียสามหมื่นห้าโอ้ยขนหมอยกูยังไม่ร่วงเลยแค่นี้จิบจิบ กระจอก <laughs> เห็นไหมครับ <coughs> เห็นไหมครับ อ่าแต่ละตัวแต่ละตัวออกมาพูดเป็นยังไงล่ะทีนี้เอาดันดันสามร้อยไลค์ <laughs> อ่านะครับนะ ถ้าท่านได้ดูคลิปแล้วโอ้ยคงจะไม่รอดนะ เออ โอ้ยเสียเยอะกว่าเสียเยอะกว่าพี่เยอะกว่า อืมเยอะกว่าอยู่มันมันมันสองงานไงอันนี้มันห้าหกไร่ไง นะครับ <coughs> เป็นแบบนั้น นะครับแต่ยังไงมึงก็รอลงอาญานะกูบอกให้นะ เออ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนอะ <laughs> เออนะแต่ยังไงก็รอลงอาญาไงแล้วแต่ก็ดุลพินิจของศาลท่านนะครับเราก็ ไม่ก้าวล่วงนะครับเคารพในการตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะมันต้องมีสักวันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันต้องมีสักวันนะ